บ้างครับ
คือใบมันจะเขียว
ครับ
ใบจะเขียวฝ่า ยาฮอร์โมนตัวอื่น
อืม
พอใช้ไปเนี่ยสีจะผิดเลยอ่ะสังเกตได้เลยถ้าใช้ไอ้คู่หูเนี่ย
ครับ
มันจะเขียวชอุ่มใบอ่ะ
อืม
มันเขียวคนละแบบกับใช้ฮอร์โมนตัวอื่น
อ๋อ โอ้โห
ก็ทำสวนทุเรียนหมอนทองประมาณ300 ฝาต้น ตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่12 ครับ
โอ้ โห
ก็ใช้คู่หูก็โอเค รู้สึกว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นมากเมื่อก่อนใช้ตัวอื่น รอบหนึ่งพ่นยาประมาณ 30,000 แต่พอมาใช้คู่หู 30,000พ่นได้3รอบ ที่แรกก็ใช้ยาทั่วไปใครว่าอะไรดีก็ใช้
ครับ
แต่พอใช้ไปมาเจอคู่หูเนี่ยมีคนเขาแนะนำให้ใช้
ครับ
พอมาใช้มันมหัศจรรย์จริง
ครับ
คือผลผลิตมันเพิ่ม ผลตอบแทนสูง
อือฮึ ครับ
ต้นทุนต่ำ
อือฮึ
ครับแล้วก็ทุเรียน ไม่ค่อยเป็นโรค
อืม
โรคจะลดน้อยลงไป ปกติปีเนี่ยเป็นโรคเยอะมากแต่พอใช้คู่หูนี่ ลดมากลดไม่ค่อยเป็นโรคอ่ะแต่เป็นบ้าง
อ๋อ โรคที่อยู่กับทุเรียนของสวนพี่สมบัติเนี่ยนะครับมันเป็นโรคอะไรบ้างครับ
ก็โรค โคนเน่า
คนเอาเรียนอันดับหนึ่งเลย
ดับหนึ่งเลย
ครับ
พอหน้าฝนปลายฝนเนี่ยจะเป็นเยอะ
ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกมันหายไปหมดแล้ว ทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยที่แหวงแหวงวะวะอยู่เนี่ย
อ๋อก็ทิ้งร่องรอยไว้แต่ว่าก็เติมเนื้อมาเต็มละ
ใช่ ใช่
บางส่วนนะครับใกล้จะเต็มแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
เอาละครับพอมารู้วิธีเจอกันครั้งแรกนั้นนะครับ ตอนที่เจอกับคู่หูน่ะ เราใช้วิธีการอย่างไรครับในการที่ สูตรของเราใช้ยังไงครับกี่ช้อนกี่กรัมกี่
ก็ใช้ตามที่เขาแนะนำก็20ช้อน
ครับ
น้ำ200 ลิตร
20ช้อนน้ำ200ลิตรและไคโตซานล่ะครับ
ไข่ตัวทานก็200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
200ลิตรนะครับ
ครับ
เราฉีดพ่นตั้งแต่เริ่มต้นในการ
ช่างแต่หลังจากการเก็บเกี่ยวก็ใช้เรื่อยไปจนกระทั่งออกดอกออกผลอีก
อ๋อ
คือไม่ใช้ตัวอื่น
อีกครับที่ออกดอกเสมอดกมันมีการที่เราต้องมาเขี่ยอะไรไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อสูตรผมนี่คือไม่มีการแต่งออกแต่งลูก เฉพาะแต่งตอนเป็นลูกอย่างเดียวขึ้นลูกถึงจะแต่งดอกนี่มีเท่าไรเอาหมด
เอาหมดเลย
คือเรามีตัวเลือกไงมันขึ้นลูกมาแล้วเรามีตัวเลือกเยอะ เลือกเอาลูกที่สวย
อืม ครับ
ที่สุดไว้
อืม
เพราะถ้าเราแต่งดอกเนี่ยบางครั้งมันติดแล้ว ลูกไม่สวยไม่มีตัวเลือก
อ๋อ
มันทำให้ผลถึงบิดเบี้ยวก็ต้องเอาถ้าเราแต่งดอกอ่ะ
ต้องเอา
แต่สูตรผมนี่ไม่แต่ง
อ๋อ ครับ
แต่งลูกอย่างเดียว
แล้วลูกมันติดเยอะไหมครับ
เยอะเยอะ
ติดเยอะตอนนั้นต้นหนึ่งสักกี่ลูกครับอายุเขา10 กว่าปีนะ
ถ้าติดลูกเล็กเนี่ย ต้นน่าจะมี200-300 ลูก
ต่อต้น โอ้โห
แล้วเราก็คัดเหลือประมาณสัก
80
80 ถึง 100
อันนี้ถือเป็นมาตรฐานใช่ไหมครับ
ใช่
อายุเขา12 ปีนี่นะ
ใช่ใช่
เหลือไว้ประมาณนี้
ใช่
แล้วเอาละครับมาพูดถึงว่าบำรุงเสร็จแล้วผลของเขาเป็นยังไงครับเช่นว่ามันหนามันความหนาความบาง
คือผลมันจะสวยหนามละเอียด
ครับ
เป็นทรงไต้หวันเป็นส่วนใหญ่คือหนามละเอียดทรงจะกลม
อ๋อ
ก้นหอยอ่ะเรียกอ่ะตูดเป็นก้นหอยอ่ะ
ตูดเป็นก้นหอยทรงกลมหนามละเอียด
ใช่
นี่เขาเรียกกันว่าสับ ทรงไต้หวัน
ทรงไต้หวัน
นะครับ แล้วนอกจากหนามละเอียดนะครับเปลือกบาง
เปลือกบาง ใช่
นะครับเปลือกบางสีของ
สีของผล
เนื้อ
สีของเนื้อก็ มันก็สวยนะเวลาเข้าสีอะสวย
ครับ สวยกว่าเดิมไหมครับ
สวยกว่าเดิม
สวยกว่าเดิม
ครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นการยืนยันนะครับแล้วน้ำหนักละแต่ละลูกนะครับ
น้ำหนักก็น้ำหนักดีปกติก็3ไซส์3 4 5
3 4 5มาตรฐานเลย
มาตรฐาน
ไม่มีตกเกรดตกไซส์นะ
ใช่
โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ไหมครับพี่สมบัติว่า
ก็อัศจรรย์
ครับผม
ยอมรับเลย
ครับผม
เมื่อใช้คู่หูนี่ถือว่าสุดยอด
โอเค